อรรถกถาสัมมาทิฏฐิสูตร สัมมาทิฏฐิสูตรมีคำเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ พึงทราบวินิจฉัยในสัมมาทิฏฐิสูตรนั้นดังต่อไปนี้ คำถามที่พระเถระ วงเล็บ พระสารีบุตร วงเล็บปิด กล่าวไว้อย่างนี้ว่า คุณที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิด้วยเหตุมีประมาณเท่าไรนะคุณ ดังนี้ หรือว่าอกุศลเป็นอย่างไรเล่าคุณ ดังนี้ทุกข้อ เป็นกเถตุกามยตาปุจฉา วงเล็บ ถามเพื่อตอบเอง วงเล็บปิด เท่านั้นเอง เพราะว่าในคำถามเหล่านั้น คนทั้งหลายเข้าใจในสัมมาทิฏฐินั้น ก็มี ไม่เข้าใจก็มี เป็นคนนอกศาสนาก็มี ในศาสนาก็มี กล่าวว่าสัมมาทิฏฐิด้วยสามารถที่ได้ฟังตามกันมาเป็นต้นก็มี ด้วยได้ประจักษ์ด้วยตนเองมาก็มี ฉะนั้น ท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวหมายเอาคำถามของคนส่วนมากนั้น ย้ำถึงสองครั้งว่า คุณที่เรียกกันว่าสัมมาทิฏฐิ ละถึง อันที่จริงในเรื่องนี้มีอธิบายดังต่อไปนี้ ถึงอาจารย์เหล่าอื่นก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ท่านพระสารีบุตรนี้นั้นเมื่อกล่าวอย่างนี้ได้กล่าวว่า ด้วยเหตุเท่าไรนะคุณ อริยสาวกจึงชื่อว่ามีความเห็นถูกต้อง ดังนี้ หมายถึงความหมายและลักษณะของสัมมาทิฏฐิ แก้สัมมาทิฏฐิ บรรดาบทเหล่านั้น บทว่าสัมมาทิฏฐิ ความว่า ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยความเห็นทั้งดีงาม ทั้งประเสริฐ ก็เมื่อใด ศัพท์ว่าสัมมาทิฏฐินี้ใช้ในธรรมะเท่านั้น เมื่อนั้นพึงทราบเนื้อความของศัพท์นั้นอย่างนี้ว่า ทิฏฐิทั้งดีงาม ทั้งประเสริฐ ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ และสัมมาทิฏฐินี้นั้นมีสองอย่าง คือโลกิยะสัมมาทิฏฐิหนึ่ง โลกุตตระสัมมาทิฏฐิหนึ่ง ในจำนวนสัมมาทิฏฐิสองอย่างนั้น กัมมัสสกตายาน วงเล็บ ปรีชาอย่างรู้ว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน วงเล็บปิด และสัจจานุโลมิกญาณ วงเล็บ ปรีชาเป็นไปโดยสมควรแก่การกำหนดรู้อริยสัจ วงเล็บปิด ชื่อว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิ ส่วนปัญญาที่สัมปยุตด้วยอริยมรรค อริยผล ชื่อว่าโลกุตตระสัมมาทิฏฐิ แต่คนที่มีสัมมาทิฏฐิมีสามประเภท คือปุถุชนหนึ่ง เสขบุคคล บุคคลผู้ต้องศึกษาหนึ่ง อเสขบุคคล ผู้ไม่ต้องศึกษาหนึ่ง ในจำนวนสามประเภทนั้น ปุถุชนมีสองประเภท คือพาหิรกะชน วงเล็บ คนนอกศาสนา วงเล็บปิดหนึ่ง ศาสนิกชน วงเล็บ คนในศาสนา วงเล็บปิดหนึ่ง ในจำนวนสองประเภทนั้น พาหิรกะปุถุชน ผู้เป็นกรรมวาที วงเล็บ เชื่อถือกรรม วงเล็บปิด ชื่อว่าเป็นผู้มีความเห็นถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล โดยความเห็นว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตน ไม่ใช่โดยความเห็นขั้นสัจจานุโลมญาณ ส่วนศาสนิกปุถุชน ชื่อว่ามีความเห็นถูกต้อง เป็นสัมมาทิฏฐิบุคคล โดยความเห็นทั้งสองอย่าง คือกรรมสกตาและอนุโลมญาณ เพราะยังลูบคลำความเห็นเรื่องอัตตาอยู่ ยังละสักกายทิฏฐิไม่ได้ วงเล็บปิด เสขบุคคลชื่อว่ามีความเห็นชอบ เพราะมีความเห็นชอบที่แน่นอน ส่วนอเสขบุคคลชื่อว่ามีความเห็นชอบ เพราะไม่ต้องศึกษา แต่ในที่นี้ประสงค์เอาผู้ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระกุศลที่แน่นอน คือเป็นเครื่องนำสัตว์ออกจากทุกข์ว่าผู้มีความเห็นชอบ เพราะเหตุนั้นเองท่านพระสารีบุตรจึงได้กล่าวไว้ว่า เป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสในธรรมไม่คลอนแคลนได้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว อธิบายว่าสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระกุศลเท่านั้น เป็นความเห็นที่ตรง พบไปตามความตรงไม่ข้องแวะกับที่สุดทั้งสองอย่าง หรือตัดขาดความคดงอทุกอย่าง มีความคดงอทางกายเป็นต้น แล้วไปตรง และผู้ประกอบด้วยทิฏฐินั่นเอง ชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่คลอนแคลน คือด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในโลกุตตรธรรมทั้ง9ประการ อริยสาวกเมื่อคลายความยึดมั่นด้วยทิฏฐิทุกอย่าง ละกิเลสทั้งสิ้นได้ ออกไปจากสังสารคือชาติ เสร็จสิ้นการปฏิบัติ ท่านเรียกว่าผู้ได้มาสู่พระสัทธรรม กล่าวคือพระนิพพาน ที่ยังลงสู่อมตะธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศแล้วด้วยอริยมรรค คำว่ายัตโตโข นี้เป็นคำกำหนดกาลเวลา มีอธิบายว่าในกาลใด ข้อว่า อกุศลมูลัญจะปชานาติ ความว่า รู้ชัดอกุศล กล่าวคือ อกุศลกรรมบท10ประการ คือเมื่อแทงตลอดว่า สิ่งนี้เป็นทุกข์ ด้วยสามารถแห่งกิจญาณ ชื่อว่ารู้ชัดอกุศล เพราะความรู้ชัดที่มีนิโรธเป็นอารมณ์ ข้อว่า อกุศลัญจะปชานาติ ความว่า รู้ชัดรากเหง้าของอกุศลที่เป็นรากเหง้า เป็นปัจจัยแห่งอกุศลนั้น คือเมื่อแทงตลอดว่า นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์โดยประการนั้นนั่นเอง ชื่อว่ารู้ชัดรากเหง้าของอกุศล ถึงแม้ในคำนี้ว่ากุศล รากเหง้าของกุศลก็มีนัยยะนี้ ในทุกวาระต่อจากวาระนี้ไป ก็เหมือนกับในวาระนี้ ควรทราบการรู้ชัดวัตถุ ด้วยสามารถแห่งกิจญาณนั่นเอง บทว่า เอตาวตาปิ ความว่า ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ คือแม้ด้วยการรู้ชัดอกุศลเป็นต้นนี้ บทว่า สัมมาทิฏฐิโหติ ความว่า เป็นผู้ประกอบด้วยโลกุตระสัมมาทิฏฐิ มีประการดังกล่าวมาแล้ว ด้วยคำเพียงเท่านี้ว่า อริยสาวกนั้นมีความเห็นตรง ละถึง ได้มาสู่พระสัทธรรมนี้แล้ว เป็นอันท่านพระสารีบุตรจบการแสดงโดยย่นย่อลงแล้ว การแสดงของท่านนี้ถึงจะย่นย่อ แต่ก็ควรทราบถึงการแทงตลอดด้วยมนสิการโดยชอบ ด้วยสามารถแห่งความพิสดารอยู่นั่นเอง สำหรับภิกษุเหล่านั้น ส่วนในทุติยวารถึงการแสดงจะย่นย่อ ก็ควรทราบถึงการแทงตลอดด้วยมนสิการโดยชอบอย่างพิสดารว่า ได้เป็นไปแล้วโดยพิสดารอยู่นั่นเอง ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวกันว่า บรรดาการแสดงทั้งสองอย่างนั้น ด้วยการแสดงอย่างย่นย่อ ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวถึงมรรคเบื้องต่ำไว้ทั้งสองอย่าง ด้วยการแสดงอย่างพิสดาร ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวถึงมรรคเบื้องสูงไว้สองอย่าง ในที่สุดแห่งการแสดงอย่างพิสดาร ภิกษุทั้งหลายเล็งเห็นคำมีอาทิว่า เพราะละราคานุสัยได้โดยประการทั้งปวง แต่พระเถระได้กล่าวว่า มรรคทั้งสี่ได้กล่าวไว้แล้ว โดยเป็นหมวดด้วยการแสดงอย่างย่อก็มี ด้วยการแสดงอย่างพิสดารก็มี อันหนึ่ง การแสดงทั้งโดยย่อทั้งโดยพิสดารนี้ใด เป็นการแสดงที่ข้าพเจ้าได้ทำการวิจารณ์ไว้โดยละเอียดแจ่มแจ้งแล้ว ในที่นี้การแสดงนั้น พึงทราบตามนัยยะที่ได้กล่าวไว้แล้วในที่นี้ทุกๆวาระเทิน เพราะว่าต่อแต่นี้ไป ข้าพเจ้าจักทำเพียงการขยายความเฉพาะบทที่ยาก ที่ยังไม่ได้อธิบายเท่านั้น พึงทราบวินิจฉัยในการแสดงโดยพิสดารซึ่งปฐมวารในจำนวนวาระเหล่านั้นก่อน ในคำทั้งหลายมีอาทิว่าปาณาติบาตนั่นแหละคุณเป็นอกุศล อกุศลพึงทราบได้จากความเป็นไปโดยความไม่ฉลาด อกุศลนั้น พึงทราบโดยเป็นธรรม ตรงกันข้ามกับกุศลที่จะต้องกล่าวข้างหน้า หรือโดยลักษณะพึงทราบว่าเป็นสิ่งที่มีโทษและมีวิบากเป็นทุกข์เป็นสิ่งที่เศร้าหมอง นี้เป็นการขยายบททั่วไปในอกุศลวาระนี้ก่อน แก้ปาณาติบาต ส่วนในบทเฉพาะ วงเล็บไม่ทั่วไปวงเล็บปิด พึงทราบวินิจฉัยว่าการยังสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไป ชื่อว่าปาณาติบาต ได้แก่การฆ่าสัตว์ที่มีชีวิต อธิบายว่าการทำลายสัตว์ที่มีชีวิต ก็คำว่าปานะ ในคำว่า ปาณาติปาโตนี้โดยโวหารได้แก่สัตว์ แต่โดยปรมัตถ์ได้แก่ชีวิตินทรีย์ ส่วนเจตนาที่จะฆ่าของผู้มีความสำคัญในสัตว์มีชีวิตนั้นว่าเป็นสัตว์มีชีวิต อันเป็นสมุฏฐานแห่งความพยายามที่จะเข้าไปตัดชีวิตินทรีย์ที่เป็นไปทางกายทวาร หรือวจีทวาร ทวารใดทวารหนึ่ง ชื่อว่าปาณาติบาต ปาณาติบาตนั้นพึงทราบว่ามีโทษน้อย ในพระสัตว์มีชีวิตตัวเล็ก ในจำนวนสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย มีเดรัจฉานเป็นต้นที่ปราศจากคุณ แต่พึงทราบว่ามีโทษมากในเพราะสัตว์มีชีวิตตัวใหญ่ เพราะเหตุไร เพราะมีประโยคใหญ่ วงเล็บมีวิธีการมากวงเล็บปิด แม้เมื่อมีประโยคเสมอกัน ปาณาติบาตพึงทราบว่ามีโทษมาก เพราะวัตถุใหญ่ วงเล็บตัวใหญ่ วงเล็บปิด ในจำพวกสัตว์ที่มีคุณมีมนุษย์เป็นต้น ในเพราะสัตว์มีคุณน้อยปาณาติบาตก็พึงทราบว่ามีโทษน้อย ในเพราะสัตว์มีคุณมากก็พึงทราบว่ามีโทษมาก แต่เมื่อสรีระและคุณมีความเสมอกัน ปาณาติบาตพึงทราบว่ามีโทษน้อย เพราะกิเลสและความพยายามอ่อน พึงทราบว่ามีโทษมากเพราะกิเลสและความพยายามแรงกล้า ปาณาติบาตนั้นมีองค์ประกอบห้า คือสัตว์มีชีวิตหนึ่ง ความรู้ว่าสัตว์มีชีวิตหนึ่ง จิตคิดจะฆ่าหนึ่ง ความพยายามฆ่าหนึ่ง สัตว์ตายเพราะความพยายามนั้นหนึ่ง ประโยคแห่งการฆ่ามีหก คือสาหัตถิกะประโยค วงเล็บฆ่าด้วยมือของตนเอง วงเล็บปิดหนึ่ง อาณติกะประโยค วงเล็บใช้ให้ผู้อื่นฆ่า วงเล็บปิดหนึ่ง นิสักคียะประโยค วงเล็บ ฆ่าด้วยสัตราวุธที่พุ่งหรือปล่อยออกไป วงเล็บปิดหนึ่ง ถาวรประโยค วงเล็บ ฆ่าด้วยเครื่องมือดักอยู่กับที่ วงเล็บปิดหนึ่ง วิชามยประโยค วงเล็บฆ่าด้วยอำนาจวิชา วงเล็บปิดหนึ่ง อิทธิมยประโยค วงเล็บฆ่าด้วยฤทธิ์ วงเล็บปิดหนึ่ง แต่ครั้นจะอธิบายประโยคนี้ให้พิสดารในปฐมวาระนี้ก็จะยืดยาวไปมาก เพราะฉะนั้นจะไม่ขออธิบายประโยคนั้นและอย่างอื่นที่เป็นแบบนี้ให้พิสดาร ส่วนผู้มีความต้องการ พึงตรวจดูสมันตปสาธิกาอรรถกถาพระวินัยเอาเถิด แก้อทินนาทาน การถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ ชื่อว่าอทินนาทาน การลักของของผู้อื่น ชื่อว่าเถยยะ อธิบายว่าเป็นกิริยาของโจร บทว่าอทินนัง ได้แก่ของที่ผู้อื่นหวงแหนซึ่งคนอื่น วงเล็บ เจ้าของ วงเล็บปิด เมื่อใช้ตามที่ต้องการ ก็ไม่ควรได้รับทัณฑ์ และไม่ควรถูกตำหนิ ส่วนเจตนาที่จะลักของผู้มีความสำคัญในของที่ผู้อื่นหวงแหนนั้นว่า เป็นของที่เขาหวงแหน อันเป็นสมุฏฐานแห่งความพยายามที่จะถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้นั้น ชื่อว่าอทินนาทาน อทินนาทานนั้นมีโทษน้อย เพราะสิ่งของของผู้อื่นที่เลว ชื่อว่ามีโทษมาก ในเพราะสิ่งของของผู้อื่นประณีต เพราะเหตุไร เพราะว่าเป็นสิ่งของประณีต เมื่อมีความเสมอกันแห่งวัตถุ ชื่อว่ามีโทษมาก ในเพราะสิ่งของที่มีอยู่ของผู้มีคุณยิ่ง อทินนาทานนั้น ชื่อว่ามีโทษน้อย ในเพราะสิ่งของที่มีอยู่ของผู้มีคุณต่ำกว่านั้น เพราะเปรียบเทียบกับผู้มีคุณยิ่งนั้น อทินนาทานนั้นมีองค์ประกอบ5ประการ คือของที่คนอื่นหวงแหนหนึ่ง ความรู้ว่าเป็นของที่คนอื่นหวงแหนหนึ่ง จิตคิดจะลักหนึ่ง ความพยายามจะลักหนึ่ง ลักของได้มาด้วยความพยายามนั้นหนึ่ง ก็ประโยควงเล็บการประกอบอทินนาทานวงเล็บปิด มี6อย่าง มีสาหัตถิกะประโยคเป็นต้น ก็ประโยคเหล่านั้นแหลเป็นไปแล้วด้วยสามารถแห่งอวหารวงเล็บการลักวงเล็บปิด เหล่านี้ คือเถยยาวหาร วงเล็บลักโดยการขโมยวงเล็บปิด1ปสายหาวหารวงเล็บลักโดยการกรรโชกวงเล็บปิด1ปฏิจฉันนาวหารวงเล็บ ลักโดยการปิดช่องสิ่งของวงเล็บปิด1ปริกัปปาวหาร วงเล็บ ลักโดยการกำหนดสิ่งของหรือเวลาวงเล็บปิด1กุสาวหารวงเล็บลักโดยการสับเปลี่ยนวงเล็บปิด1ข้อความดังที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นข้อความสังเขปในอวหารนี้ ส่วนความพิสดารได้กล่าวไว้แล้วในอรรถกถาชื่อสมันตปาสาธิกา แก้กาเมสุมิจฉาจาร ก็บทว่า กาเมสุในข้อว่า กาเมสุมิจฉาจาโรนี้ ได้แก่เมถุนสมาจาร ความประพฤติลามกที่บัณฑิตตำหนิโดยส่วนเดียว ชื่อว่ามิจฉาจาร แต่โดยลักษณะเจตนาที่ล่วงเกินอัคคมนียฐาน วงเล็บคนที่ต้องห้ามวงเล็บปิด ที่เป็นไปทางกายทวาร ด้วยความประสงค์ต่ออสัทธรรม ชื่อว่ากาเมสุมิจฉาจาร ก่อนอื่นหญิงที่ชื่อว่าเป็นอัคคมนียฐานวงเล็บหญิงที่ต้องห้ามวงเล็บปิด สำหรับผู้ชายในกาเมสุมิจฉาจารนี้ ได้แก่หญิงสองจำพวก คือหญิงที่มีมารดารักษาเป็นต้น หญิง10จำพวก คือหญิงที่มารดารักษาหนึ่ง ที่บิดารักษาหนึ่ง ที่ตั้งมารดาและบิดารักษาหนึ่ง ที่พี่ชายน้องชายรักษาหนึ่ง ที่ญาติรักษาหนึ่ง ที่โคตรรักษาหนึ่ง ที่ธรรมรักษาหนึ่ง ที่มีการอารักขาหนึ่ง ที่มีอาชญารอบด้านวงเล็บ อยู่ในกฎมนเทียนบานวงเล็บปิดหนึ่ง และหญิงอีก10จำพวก มีหญิงที่ไถ่มาด้วยทรัพย์เป็นต้นเหล่านี้ คือภรรยาที่ซื้อมาด้วยทรัพย์วงเล็บ ภรรยาสินไถ่วงเล็บปิดหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกันเพราะความพอใจหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกันเพราะโภคะหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกันเพราะเครื่องนุ่งห่มหนึ่ง ที่ผู้ปกครองเต็มใจยกให้หนึ่ง ที่ชายยกเสิร์ชลงจากศีรษะหนึ่ง ที่เป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งทาสหนึ่ง ที่เป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งลูกจ้างหนึ่ง ที่เป็นเชลยศึกหนึ่ง ที่อยู่ด้วยกันเพียงครู่เดียวหนึ่ง ส่วนชายอื่นนอกจากสามีของตนชื่อว่าเป็นอัคคมนียฐานวงเล็บ ชายต้องห้ามวงเล็บปิด สำหรับหญิง12จำพวก คือ2จำพวกสำหรับหญิงมีอารักขาและหญิงมีอาชญารอบด้าน และ10จำพวก สำหรับภรรยาที่ไถ่มาด้วยทรัพย์เป็นต้น ในจำนวนหญิงทั้งหลาย10จำพวกสำหรับภรรยา อันหนึ่งมิจฉาจารนี้นั้นชื่อว่ามีโทษน้อย ในเพราะอัคคมนียฐานวงเล็บผู้ต้องห้ามวงเล็บปิด ปราศจากคุณธรรม มีศีลเป็นต้น ชื่อว่ามีโทษมากเพราะถึงพร้อมด้วยคุณธรรมมีศีลธรรมเป็นต้น กาเมสุมิจฉาจารนั้นมีองค์ประกอบ4อย่าง คือเป็นบุคคลต้องห้ามหนึ่ง จิตคิดจะเสพในบุคคลต้องห้ามนั้นหนึ่ง การประกอบการเสพหนึ่ง การยังมรรคให้ดำเนินไปในมรรคหรือหยุดอยู่หนึ่ง ประโยคมีอย่างเดียวคือสาหัตติกะประโยคเท่านั้น แก้มุสาวาท กายประโยคหรือวจีประโยคที่หักรานประโยชน์ผู้อื่น ของผู้มุ่งจะพูดให้ผิด ชื่อว่ามุสา เจตนาของผู้พูดให้ผิดต่อผู้อื่นด้วยประสงค์จะให้เข้าใจผิด มีกายประโยคและวจีประโยคเป็นสมุฏฐาน ชื่อว่ามุสาวาท อีกนัยยะหนึ่ง เรื่องไม่จริงไม่แท้ ชื่อว่ามุสา วงเล็บเรื่องเท็จวงเล็บปิด การให้ผู้อื่นเข้าใจเรื่องเท็จนั้นว่าเป็นเรื่องจริงเรื่องแท้ ชื่อว่าวาทะ วงเล็บการพูดวงเล็บปิด แต่โดยลักษณะ เจตนาของผู้ประสงค์จะให้ผู้อื่นเข้าใจเรื่องที่ไม่จริงว่าเป็นเรื่องจริง อันเป็นสมุฏฐานแห่งวิญญัติ วงเล็บ การเคลื่อนไหววงเล็บปิด อย่างนั้นชื่อว่ามุสาวาท วงเล็บการพูดเท็จวงเล็บปิด มุสาวาทนั้นชื่อว่ามีโทษน้อยเพราะประโยชน์ที่คนหักรานมีจำนวนน้อย ชื่อว่ามีโทษมากเพราะประโยชน์ที่ตนหักรานมีจำนวนมาก อีกอย่างหนึ่งสำหรับคฤหัสถ์ มุสาวาทที่เป็นไปแล้วโดยนัยยะมีอาทิว่า ไม่มีเพราะไม่ประสงค์จะให้ของของตนแก่คนอื่น มีโทษน้อย ที่กล่าวเบิกพยานเพื่อหักล้างประโยชน์ของคู่ความมีโทษมาก สำหรับบรรพชิต มุสาวาทที่เป็นไปแล้ว โดยนัยยะแห่งบูรณากถา วงเล็บ พูดให้เต็มความหรือเล่นสำนวน วงเล็บปิด ว่าวันนี้น้ำมันในบ้านเห็นจะไหลเป็นแม่น้ำนะ ด้วยความประสงค์จะให้หัวเราะ เพราะได้น้ำมันหรือเนยใสน้อยไป มีโทษน้อย แต่ของผู้พูดโดยนัยยะมีอาทิว่า สิ่งที่ไม่ได้เห็นเลยว่าได้เห็นมีโทษมาก มุสาวาทนั้นมีองค์ประกอบ4อย่าง คือเรื่องไม่จริง1 ตั้งใจพูดให้ผิด1 พยายามพูด1 ผู้อื่นเข้าใจเนื้อความนั้น1 ประโยคมีประโยคเดียว คือสาหัตถิกะประโยคเท่านั้น ประโยคนั้นพึงเห็นว่า ได้แก่การแสดงกิริยาของผู้จะพูดให้ผิดต่อผู้อื่นด้วยกาย ด้วยของเนื่องด้วยกาย หรือด้วยวาจา ถ้าหากผู้อื่นเข้าใจเนื้อความนั้นด้วยกิริยานั้น กิริยานี้ชื่อว่าเนื่องด้วยมุสาวาทกรรม ในขณะแห่งเจตนาที่มีกิริยาเป็นสมุฏฐานนั่นเอง